สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านในช่อง ครัวบ้านนาเมนูเด็ดนะคะ ตอนนี้วันอยู่ที่นี่ค่ะตำโสเพณีร้านส้มตำที่เด็ดมากชื่อดังในอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก่อนขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำมูลไปฝั่งร้อยเอ็ด นะคะ ก็ แวะมาได้ใกล้ๆกับโรงเรียนอนุบาลสตึก ใครที่ผ่านมาอำเภอสตึกนะคะ ต้องแวะชิมร้านนี้ค่ะ ตำโสเพณีค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยววันนี้จะพาชมพาชิมนะคะ คลิปปิดท้ายงานฌาปนกิจศพแม่วันพาทุกคนมาลอยอังคารที่อำเภอสตึกค่ะ ซึ่งญาติพี่น้องเราทุกคนนะคะ ที่ล่วงลับไปแล้ว เราก็จะมาทำพิธีที่นี่ เป็นคล้ายๆกับพิธีของต้นตระกูลของเราค่ะ เราก็ทำตามประเพณีที่พ่อแม่พี่น้อง แม่เคยพาทำแบบไหนเราก็ทำแบบนั้น ส่วนวันนี้นะคะ แวะชิมส้มตำกันก่อน ไปดูไปดูเมนูเด็ดๆที่เราสั่งนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะวันอยากกินมากตอนที่น้องสาวกิน น้องสาวครูแก่นทำงานอยู่ที่อำเภอสตึกค่ะ คือตำไหลบัว แต่วันนี้ไม่มีไหลบัวเสียดายมาก แต่ไปดูว่าเขาสั่งเมนูอะไรให้ชิมบ้างนะคะ ตามไปชมกันค่ะ
สอง ส่วนแคบหมู
แคบหมูแบบนี้เด้อแซ่บ
สองสามสี่แคบหมูสี่
ขนมจีนค่ะ ไข่ ไข่ทรงเครื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแม่ครัวตำ เมนู ซึ่งน้องสาวเขากินประจำค่ะ เขาจะรู้นะคะว่าอะไรเด็ด อันนี้เป็นมะกอกค่ะ จัดร้านได้สะอาดสะอ้าน แล้วอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยมากก็คืออะไรนะก๋วยจั๊บบอก ก๋วยจั๊บยวนค่ะ อีกหนึ่งเมนู โอ้ยจะบอกว่ากลิ่นปลาร้านะคะ น้ำลาย น้ำลายสอ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรารอชมกันนะคะ ว่ามีเมนูอะไรบ้างค่ะ ตำอะไรคะพวกนี้
อันนี้ตำเหลาทะเลรวมค่ะ
เหลาทะเลรวมค่ะ เมนูเหลาทะเลรวม ร้านโสเพณีสตึกนะคะ ทุกคน พิกัดคือติดโรงเรียนอนุบาลสตึกมาได้เลยเข้ามาแล้วเจอยังไงก็เจอนะคะ เมนูนี้เด็ดสุดยอด ส่วนคนตำบอกว่าจะถ่ายหนูทันไหม เพราะว่าหนูตำเร็วมาก รอชมค่ะ อืม แต่ว่า ยอมน้ำปลาร้านี่แหละ กลิ่นยั่วมาก
ยังเลยยัง โอเค ดูค่ะ เป็นไหเลยค่ะ
อืม อืม กลิ่นน่ะทำเองไหมอ่ะ
ค่ะ ทำเองค่ะ
โอ้ย นัวมากค่ะ
ไม่ได้ชิมนะคะ
เดี๋ยวพี่ลงคลิปไปนะ ทุกคนก็จะมาตามว่าที่มาดามบ้านนามาชิมนะคะ จะได้
ถามครูแก่น
ถามครูแก่น
หน่อไม้ก็ทำเองนะ
เดี๋ยวจะสั่งกันทางไปรษณีย์กันอีก โอ้ยสุดยอดเลยค่ะ
หน่อไม้ก็ต้มเองค่ะ
ดีมากเลยค่ะ
หน่อไม้สดไม่มีหน่อไม้ดอง
เมนูเหลาทะเลนะคะ ทุกคนที่เราเห็นไปเมื่อกี้คือตำเสร็จไปแล้วนะคะ แล้วเนี่ยเรามาอีกครกหนึ่งค่ะ
อีเก็บเมไอ เสร็จแล้วค่ะ หน่อไม้กุ้ง
น่าเสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยเร็วมาก อืม น้ำลายไหลเด้อจะบอกให้คนถือกล้อง อุ้ยน่ากินมากค่ะ
อื้อหือ ตรงนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้า
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครกใหญ่มากคือเรียกว่าใส่ถาดนะคะ ไม่ได้ใส่จานนะคะอือหือ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวโรยโรย อะไรของแก
ตำเหลาทะเลร้านโสเพณี อำเภอสตึกบุรีรัมย์ค่ะ กินไข่ก่อนเลย
เอาไหมคะ ตรงนี้ค่ะ
เอาให้ดูหลานชิมมาพี่เปาชิมซิมันเป็นยังไงเอา งั้นพี่เปากินของป้าเนี่ยนะอ่ะ ชิมซิแล้วบอกท่านผู้ชมด้วยรสชาติเป็นไง
อืมอร่อย
ยังไม่ใส่น้ำปลา
อันนี้เป็นก๋วยจั๊บนะคะ
จับยวน
รอลุงชิมก่อน น่ากินมากเลยลุง
อืม
ขอชิมหน่อย
บอกแม่
แม่จ๋าอยู่นั่นไหน
ตำเกาเหลาทะเลค่ะ น่ากินมาก
ก็นั่งนี่แหละแค่ไปใส่นี้มาก็พอแล้ว
ถึงตอนชิมเหลาทะเลนะคะ อือ
ตำพริกค่ะ
ครั้งแรกของไอ้นี่ ตำกุ้งสดที่ไม่เคยกิน อือ
อร่อยไหมคะ
สุดยอด รสชาตินะ ต้องลองค่ะทุกคน หลานจะถือกล้องให้ป้าก่อนตอนชิมได้ไหมอ่ะ
ได้
ตอนป้าตักตอนป้าชิมอ่ะ อือ
พาไปทวีกิจด้วยค่าจ้างถ่ายถ่ายคลิปนะ
หยุดหยุดจ้าให้แจ๊บหน่อย
วันพรุ่งนี้ป้าพาไปทวีกิจได้ไหมอ่ะ
อืม พรุ่งนี้คอยดูก่อนลูก
อันนี้หน่อไม้หรือขิงวะ
อืม อืม
ไหนใช่ไหม ลองชิมก่อนนะ
ได้แม่ครัวมีสองคนเนาะ ลุงยินนำเยอะมาก
นี่ไงพี่
แกปากไว้เฉยๆตา
ได้แม่ครัวเพิ่มอีกคนหนึ่ง
รสชาติเข้มข้นมากๆอืมตักเลย
โบเบนี
ตำหน่อไม้กุ้งสดค่ะอืม
กินเราก็ทำ
เดี๋ยวอืม
เดี๋ยวก็แวะตลอดทาง
แม่ยืนรถเกียร์หนูทำไม
คือไปเลยแต่ละเมนูนู่นจะบอกว่า ตั้งกล้องไม่ทันนะคะ หมดไปแล้วค่ะ
กินเลย อร่อย
อร่อยปะ
มันมีดักแด้ด้วยนะคะกับหน่อไม้ค่ะอืมเรามาชิมกันจ้า
อร่อย
ปูม้า อืม
ปลาตำดักแด้ไหมล่ะ
ต้องลองจริงๆต้องลอง
กินตามนี่ไง อันนี้มันเหมือนในนี้ไม่ใช่ไหม อืมเหมือนกันเก่ง
คือทำหนา
ใกล้ใกล้
แล้วก็
ใกล้กว่านั้น
พอยัง
ใกล้อย่างนี้
ไม่ใช่ใกล้อย่างนั้นหนูซูมเอาลูกไม่ใช่หนูเดินเข้าไป ไม่ใช่เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
ไม่อัน
จะนับให้ตัวเองทำไมสามสองหนึ่ง
เตรียมความพร้อม
ให้กุ้งยิ้มเหรอ
สี่คนกินหกครก
โอ้
ไก่โคตรเลยจานใหญ่มาก
พาต้องพาสัมภากรมาตรงนี้บ้างละ
ไก่พูดพี่มา
นั่นแหละมันไกลไกลไม่ถ้าถ้ามา
หุย กลับรถ อืมเมนูนี้
เร็วๆตนารอแล้ว
ยังยังยำหอยนางรมค่ะรอดูคนรอชิมนะอ้าวลุย ลุยค่ะ
ต่อครับ ลุยนี่ไม่ใช่
โอ้โห ช้อนเดียวครึ่งครึ่งจานค่ะทุกคน
อืม
กินเลย <laughs> ตลกหน้าพ่ออะ
เดี๋ยวป้าจะเอาไปลงต่อจากหน้าอ่างเปา ยำหอยนางรมค่ะทุกคน
เดี๋ยวไข่ด้วย
อ้วนๆใหญ่ๆเลย
ยายยาย
กินเลย
มาดูกันค่ะ
ไปวัดแต่ว่ายายแบบนี้
ไก่ทอดมาแล้ว
อ้ำ
เด็ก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 ๆเอาไป
อ
นู่นืนู่นนู่นนู่น
ม
จำไม่เท่าไหร่
ห้าไห้าหัว ไปฝั่งนู้นได้แล้ว เป็นบุญมาปุ๊บมันยื่นไก่ให้เราทันที
เอา
เสียสละ ฝั่งนี้ไม่มีกล้อง โอ้มีนี่หว่า
ไม่น่ารอดคนนี้
ยำไส้ตันสั่งแค่หนึ่งเอาไหมชิมนะ
เออข้าเนี่ยตั้งเอาอีกหนึ่ง
อ่ายำเหลือปูม้ากับไส้ตัน
ไม่ชอบกินไส้ต้ม